ทุบกีตาร์บนเวที ย้อนจังหวะสุดพีคอ คอนเสิร์ต ยี่สิบแปด ปี LOSO เสก โลโซ โชว์ความร็อกสตาร์ ทุบกีตาร์บนเวที ทำแฟนๆเฮสนั่นฮอลล์ จบลงไปอย่างประทับใจแฟนเพลง สำหรับคอนเสิร์ต ยี่สิบแปด ปี LOSO We Are the Rock and Roll Concert คอนเสิร์ตครั้งใหญ่ที่สุดแบบครบวง LOSO ซึ่งจัดขึ้นที่ IMPACT ARENA เมื่อวันที่ หก และ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไฮไลท์ของคอนเสิร์ตครั้งนี้อยู่ที่การกลับมาเล่นเต็มวงครั้งแรกในรอบหลายปีของ สาม สมาชิกอย่างเสก เสกสรร สุขอพิมายร้องนำกีตาร์ ใหญ่ กิติศักดิ์ โคตรคำกลอ และกลาง ณัฐพล สุนทรานุเบศร รวมทั้งรัฐ อภิรัตน์สุขจิต ซึ่งได้รับการตอบรับจากแฟนคลับอย่างล้นหลาม ภายในคอนเสิร์ต นอกจากความประทับใจจากแขกรับเชิญคนสุดพิเศษ ทั้งรัฐอภิรัตน์สุขจิตกอล์ฟ ฟักกลิ้งฮีโร่ ดาเอนโดรฟิน ใหม่ ภาคภูมิ ไทเกอร์ ลัสเตอร์ ยองยู ไดมอนด์ และกันเนอร์ ในงานยังอัดแน่นไปด้วยเพลงฮิตมากกว่า สี่สิบ เพลง เช่น ไม่ต้องห่วงฉัน สมสาร อะไรก็ยอม เราและนายใจสั่งมา รอยยิ้มนักสู้ ฝนตกที่หน้าต่าง มอเตอร์ไซค์รับจ้าง จักรยานสีแดง พันทิป และอีกมากมาย อีกหนึ่งจังหวะชวนพีคอโดนใจแฟนเพลงและคนดู เกิดขึ้นหลังจบเพลง คุณเธอ ไม่ต้องห่วงฉัน ซึ่งช่วงท้ายพี่เสกมีการลีดกีตาร์ก่อนจะนำกีตาร์มาทุบลงบนเวที ท่ามกลางเสียงเฮจากแฟนเพลงตามจังหวะดนตรี ก่อนจะปิดท้ายด้วยการโยนกีตาร์ขึ้นฟ้า และหันมาชูสองมือปิดเพลงดังกล่าว โดยจังหวะนี้ถูกหลายคนนำไปโพสต์ลงโซเชียล และได้รับความสนใจเป็นจำนวนมาก